ช่วงนี้เมืองไทยใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วนะคะ หากอยากหาอะไรดับร้อนก็ต้องเป็นไอติมเย็นๆใช่ไหมล่ะ หากเปิดธุรกิจไอติมช่วงหน้าร้อนเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายมากๆเลย บริษัท NATNARA FRANCHISOR ก็มาขอนำเสนอธุรกิจนัทนาราครีมค่ะ แฟรนไชส์นี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังมองหาการลงทุนที่ลดความเสี่ยง ไม่ต้องเหนื่อยลงทุนตั้งแต่ศูนย์ งบมีจำกัด หรือเบื่องานประจำที่ทำอยู่ หรือเงินเดือนโดนลดเพราะสถานการณ์โควิด อยากมีรายได้เสริมมาอีกทางนึง การซื้อแฟรนไชส์ไปตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ หมดกังวลเรื่องหน้าร้าน สูตรวัตถุดิบ การหาที่ตั้งทำเล ลงทุนกับเราแล้ว เราจะคอย support และแนะนำแนวทางอย่างหมดเปลือกแน่นอนค่ะ หากท่านอยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ง่ายๆแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID nat.nsk หรือโทร 062-8595241 NATNARA FRANCHISOR ยินดีให้บริการค่ะ